Saab 37 Viggen เครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยว 1 เครื่องยนต์ ผลิตโดยซาบสวีเดน เป็นเครื่องบินลำแรกที่ติดตั้งปีกคานาดและระบบคอมพิวเตอร์กลางดิจิตอล ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยและล้ำหน้าที่สุดในยุโรปในขณะเปิดตัว Viggen ทำหน้าที่เครื่องบินขับไล่หลากบทบาทด้วย 4 แบบภารกิจคือ AJ-37 Viggen จะทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด SF-37 Viggen ทำหน้าที่เครื่องบินขับไล่สำรวจและถ่ายภาพ SH-37 Viggen ทำหน้าที่เครื่องบินขับไล่ลาดตระเวนทางทะเล JA-37 Viggen ทำหน้าที่เครื่องบินขับไล่โจมตี จำนวนที่มีการสร้างทั้งหมด 329 ลำ ซึ่งมีการผลิตในช่วงปี 2513 ถึง 2533 ปัจจุบันทำการปลดประจำการทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว โดยมี Saab JAS 39 Gripen รุ่นใหม่ และทันสมัยกว่าเข้ามาแทนที่ JA-37 Viggen มีความยาว 16.4 เมตร ปีกกว้าง 10.6 เมตร สูง 5.9 เมตร น้ำหนักเปล่า 9,500 กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 19,274 กิโลกรัม เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Volvo RM8B ให้แรงขับสูงสุด 129 กิโลนิวตัน สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 2,231 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 2.1 มัค ระยะทางบินไกล 1,820 กิโลเมตร ด้วยเชื้อเพลิงภายในเท่านั้น เพดานบิน 1,800 เมตร ติดตั้งปืนกลอากาศขนาด 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก กระสุน 125 นัด จุดติดตั้งอาวุธ 9 จุด รองรับน้ำหนักอาวุธ 7,000 กิโลกรัมครับ